สวัสดีค่ะ FC รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอดีทุกคนเลยค่ะ เราก็มาเดินทางต่อหรือว่า มาวิ่งตามแนวทางกันต่อ <laughs> ถ้าเดินก็ไม่ทันใช่ไหมคะ ถ้าเดินก็ไม่ทันเนี่ยจงใช้ว่าวิ่งเอาเลยเนาะ <laughs> ค่ะ อันที่ท่านเห็นอยู่ที่นี่ก็คือแนวทางจากปู่ชัยภูมินะคะ3ตัวบนให้มาที่703และ90ค่ะ2ตัวบนล่างมี70 73 03 90 97 93นะคะนี่เป็นเลขของปู่ชัยภูมินะคะ ดูว่างวดนี้ท่านจะผ่านด่านไปได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าท่านเข้ามา4งวดแล้วนะก็หลุดนะคะ ที่งวดที่ผ่านมานี่หลุดนะคะ FC ที่รักทุกท่าน เราก็มาดูแนวทางกันต่อเลยนะคะสำหรับเด่นในงวดนี้ ดูว่า จะมาหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่านห่วยสั่งวางฉัน <laughs> พิจารณาดูให้ดีนะคะแนวทางนะคะก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นแนวทางนะคะเราก็พิจารณาดูว่า แนวทางของเราเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะ ปู่นาโคนะคะซึ่งท่านให้มาแล้วในงวดนี้เราก็มาดูว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ FC ที่รักคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่า เรา ต้องรู้ชัดเจนว่าเราชอบหรือยังเราจะเอาตัวไหนชอบตัวไหนนะคะ FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ เงินในกระเป๋าเรานะคะเราต้องดูให้ดีนะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ การเสี่ยงโชคแนวทางที่เราต้องการ เราชอบตัวไหนเราไม่ต้องไปซื้อเยอะค่ะ นะคะไม่ต้องซื้อเยอะขอเน้นเลยนะคะว่าไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ซื้อแค่ นิดๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขาเรียกเสี่ยงโชคนะคะแต่ถ้าเราไปซื้อหวานนะก็ น่าจะ ก็มี 903 นะคะเลขล่างท่านให้มา 73 หางเดียวนะคะ 90 93 03 78 08 07 นะคะพิจารณาดูนะคะว่า เราจะถูกตาต้องใจไหมแนวทางในงวดนี้นะคะเดี๋ยวขอ ตีวงกลมก่อนนะ <laughs> คัดก่อนนะคะคัดไว้ก่อนนะคะ มานี่เลยนะคะ ไม่ทะลุอีกแล้วนะคะเดี๋ยว ขอเสริมสักหน่อยนะคะ ขอเสริมเติมแต่งก่อนนะคะไม่ทะลุ หมายถึงตัวเลขมันไม่ทะลุนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเย็นจะยกขึ้นก็ไม่เห็นนะคะ ต้องซ้ำก่อนนะคะ ตัวไหนนะ 78นะคะ อะไรลูก ยาย่า เอา ปู่นาโคนะคะสำหรับ แนวทางตรงนี้นะคะปู่นาโคนะคะ ค่ะ ปู่ชัยภูมิ ตามนี้นะคะแล้วนี่ปู่ เอา อะไรล่ะ ปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคนะคะ ปู่นาโคให้มาแล้วค่ะ ปู่นาโคนะคะ ปู่นาโคให้มางวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2567 ปู่นาโคนะคะ3ตัวบนนะคะให้มา903และ78นะคะ903และ78นะคะ2ตัวบนล่างก็จะมี90 93 03ค่ะ90 93 03นะคะ78 08 70ค่ะ78 08 70นะคะพิจารณาดูถ้าหากว่าท่านชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นเลขน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะที่ทุกคน รอคอยมาแล้วนะคะ นี่คือน้องก้าวจอมบัวใหญ่ให้มาในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะ เลข3ตัวให้มา207 209 207 209นะคะแล้วก็709เลข709นี้เป็นตัวกันนะคะ แต่ที่น้องเขาบอกนะเลขเนี่ย709เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็207 209นี้เป็นตัวเต็งนะคะแล้วเลขล่างฟันธงให้หางเดียวนะให้มาตัวเดียวหางเดียวเลยก็คือ57 57เนี่ยนะคะ57นี่เป็นเลขล่างหางเดียวให้หางเดียวนะคะ ก็ไม่แน่เนาะก็อย่าลืมซื้อ57 6 7 8 7ไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ แล้วก็2อันนี้มัน นี่ยังไม่ อันนี้มันไม่จอดกันใช่ไหมไม่จอดกันเดี๋ยวเอามาจอดกันก่อนเนาะเอา จะกลายเป็นตัวอื่นอีกแหละเนาะ อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> หยิบผิดหยิบถูกเอา 02ค่ะ02 29 09นะคะ0 20 29 09นะคะแล้วก็27 97 07ค่ะ27 97 07นะคะพิจารณาดูให้ดีว่าท่านชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยโดยอัตโนมัติ <laughs> โอ้ยฝนตกฝนตกทุกวันฝนตกทุกวันค่ะ เย็นจิตพรทีวีก็มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องไปสกลนครนะคะไปหาลูกดอลลาร์มีธุระจำเป็นนะคะจำเป็นมาก จะไปหาลูกดอลลาร์นะคะสำหรับเย็นจิตพรทีวีนะคะ วันนี้วันที่18เดินทางวันนี้ กลับวันที่20นะคะต้องไปที่สกลนครนะคะ น้องก้าวจอมใหญ่แคปหน้าจอไว้แล้วใช่ไหมคะอ้าวทีนี้ปู่นาโคค่ะ อ๋อลืมเขียนปู่ย่าสวนธรรมแน่นั่นเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวกับปู่ย่า เดี๋ยวก่อนนะคะ เขียนก่อนนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยทะลุเนี่ย เมื่อเวลาเรายกเวลาสาวดำ นั่นก็มันจะไม่ทะลุเท่าไหร่นะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมปู่นาโกให้มาที่903และ78นะคะ2ตัวบนล่างมี90 93 03 78 08และ70ค่ะ พิจารณาดูชอบจัดขัดก็เลื่อนไปเลยนะคะทีนี้ก็มาปู่ชัยภูมิเหรอรวมทั้งหมดแล้วคลิปนี้มีลงให้3สำนักนะคะปู่ชัยภูมิปู่นาโค ละอย่างละอีก คลิปหนึ่ง น้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ3สำนักน้องก้าวจอมบัวใหญ่และปู่นาโคและปู่ชัยภูมิค่ะนะคะ703และ90นี่09นี่ถูกจะไม่ มาเยอะนะเนี่ยเนาะ เพราะว่า9ไม่มากี่งวดแล้วเนี่ยว่างวดหน้านี่โผล่แน่ <laughs> งวดหน้าโผล่แน่ใช่ไหม อ้าวขอให้ทุกคนโชคดีเลยนะคะงวดนี้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะขอให้ได้กันทุกคนนะคะงวดนี้